โยนออกไปข้างนอกหน่อยดิโยนใกล้ยังไง เออ นั่นแหละช่วงนั้นแหละ
วันนี้ไม่มีอะไรจะกินครับ มาขโมยปลาดุกเขากินครับ เจ้าของบ้านไม่อยู่ นี่ครับ เราลองโดนแค่นี้ เห็นไหมครับ ดูปลาครับ เราไม่ต้องซื้อครับ ขโมยอย่างเดียว บ้านรวย บ้านรวยแต่ขโมยเขากิน เดี๋ยวเร็วดิพี่ม่อนเจ้าของบ้านอยู่เจ้าของบ้านเข้ามา
เฉยเดี๋ยวแหก็ไม่แตก
โอ้ยให้กินจะไปให้เหี้ยนี่ โอ้ แล้วมึงก็ไปให้มันตรงนั้นนี่
มา เสร็จไม่เสร็จ
ไม่แต่มันมีเชือกมันต้องลงน้ำหรอกถ้ามีเชือกอ่ะ
ไม่เอาได้แล้ว
ที่มันเขย่าปลานิลลงไปก่อนนึงไปก็ตายไปก่อนแบบนี้
เดี๋ยวปลดก่อน มันเข้าหัวแล้ว
ไปเยี่ยอะไรเนี่ย
ปลานิลเยอะ นี่
วันนี้มา
ปลานิลเต็มเลยเนี่ยได้ปลานิลมาเต็มเลยเนี่ย
โต
เอาไปแกงอะ
โอ้ยถ้ามึงหวานไปหาแต่ปลานิล บอกให้หวานแยกหวานแยกไม่เชื่อกูกัน
ยกพี่มั่ง
ยังไม่สุด
นินหมดเลย
ไอช่อนไอ้ดุกอยู่ข้างล่าง
มันเข้าหลายตัวแหละแต่มันหลุด
ดูแล้วถ้ามันไม่ติดเงี้ยงอ่ะมันไม่ติดเงี้ยงไม่ติดหรอกปลาดุกไม่ต้องกลัวหรอก
นี่หลุดแล้ว
ดูนี่แต่ปลานิลเลย
โอ้
โชคปลานิลลงไหม